โอ้เมื่อกี้มันเหมือนมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือช่างมันเถอะเล่นต่อ อ๋อเหงื่อ เมาส์ผมมันเหงื่อโอ้โห เช็ดปั๊บเช็ดปั๊บ ผมกินขนมไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะครับ อย่าว่ากันนะครับโอเคต่อมา ไม่มีใครทนเกินต้านผมได้หรอก นี่ไงจักรยานบินอย่างตึง โอ้โหเกือบไม่รอด เฮ้ย ไม่ ลอยเนจี้ดีกว่า นี่มอไซค์ผมสวยไหม ไม่สิจักรยาน <laughs> พลังแห่ง overpower รู้จักไหม ด่านนี้เหมือนจะไปยาก อ้าวผมลืม save แมน เดี๋ยวผมจะไปเวอร์3ข้ามาถึงแล้ว ที่ที่ทุกคนเกลียดวะ เราใส่ผมต้องรออ่ะ ไม่งั้นผมตาย บินไปเลยว้าวมันขึ้นได้ด้วยเหรอ นี่ไง ด่านนี้ไม่ต้องใช้หรอก พลังงานอะไรไร้สาระ นี่ไงมันต้องใช้ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าไม่รู้จะผ่านไงก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์อันนี้ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ดิจักรยานชอบเรียกผิด มาเลยเจ้าลูกตุ่มมาวัดกัน เย้ <coughs> มาโวสารต่อ นี่มันต้องเจอสเต็ปนี้อ่ะ ไม่นะ ไปกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่บัตตี้จัม นี่แน่ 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 หลบได้ หลบได้ตึงๆ เฮ้ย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 น้องน้องน้องพัดลมแรงเกินพัดลมแรงเกิน ก็มาสิครับ นี่แน่ นี่แน่ว้า ขึ้นวะ ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้น นี่แน่ เจอโปรไป ไม่ใช่โปรจักรยานโคตรโหดโคตรอันตรายมากกว่า นี่แน่ อะ save พอดีแต่ผมตายบ้าบอ แอะ เก็บโน้ตตรงนี้ให้ครบก่อนแล้วกัน ครบแล้วบินไปเลย บินไปเลยปะ ไม่ได้ save ไป save ก่อน มาตรงนี้พร้อมนะครับ นี่ไงครับรู้จักไหมจักรยานบิน เก็บก่อนแล้วกันตรงนี้ผมรับ quest ครับ โอเค ช่างมันมาบินไปเลยบินไปเลยนี่แน่ สมน้ำหน้าแมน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  วิว ไปวะ เบอร์แมนเบอร์แมนเบอร์แมน เบอร์แมน ตกจนได้ skip หน่อยขอ skip แล้วกันตานี้ไม่ไหวมันมี skip ฟรีอยู่2อัน ผมเห็นผมเลยเผื่อกดใช้ แต่ไม่มีอันไหน หนี จักรยานบินได้ผมหรอก เฮ้หลบได้ วิว ตกจนได้ขออนุญาตกินหนมแป๊บนึงนะคุณ เฮ้ยอะไรอะอะไรเราเหตุผลโอ้โห ไม่ตก มา เออ มา ผมรอพวกคุณนะผมรอพวกคุณผมรอพวกคุณ เนี่ยของจริงเนี่ยของจริงของจริง กูจะไปเวมังกรทองเรียบร้อยแล้ว ถ้าผมไม่ไหวคือผมต้อง skip ใช่ไหม ผมอยากเก็บ skip ฟรี นี่ไงผ่านได้ไม่โม้ มาดิพื้นโง่ไม่ได้กลัวมึงซะหน่อย นี่แน่บินมาเลยครับ บินข้ามมาเลย กระจอก หลบตึงๆ หลบแบบออนไลน์รู้จักไหม อ๋อ ตรงนี้มันต้องไปเร็วๆ ไป ไม่นะ งั้นข้าขอเก็บ speed ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ แล้วก็บินไปเลย บินเป็นไงล่ะ เจอ step จักรยานบิน เก็บโควต้าก่อน เอ้า ยูจิหาย เฮ้ย ทุกคน อ๋อ ยูจิมาแล้ว เมื่อกี้ยูจิ หนีไปคุยกับซูคุนะมา แหมแกแย่ ว้ายยังไม่ได้ save เลย มาลองกันอีกสัก บ่า Bruh man What are you doing <coughs> What are you doing แหม What are you doing แหมถามก่อน หลบได้ หลบได้ หลบได้อย่างตึง นี่ไม่ต้องใช้แล้วครับ ไม่ต้องพึ่งด้วย checkpoint แล้วใช่ไหม งั้นก็ไปเลย CBD ดบดบดบ เดี๋ยวผมจะเอาไปตัดเป็นไฮไลท์ใน TikTok เว้ย เดี๋ยวไปโลก4ให้ได้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยปิดคลิป โอ้โห ตาย18รอบอะ มันต้องเก็บโควต้าตรงเนี้ยให้มันเต็มก่อนแล้วเราค่อยไป อย่างเจ๋ง อย่างเจ๋งเลย ฟิว เกือบไปแล้ว ดีนะผมมีจักรยานบินได้ เหอะก็มาดิ ไอ้พื้นปลอม พื้นปลอมโคตรโง่ นี่แน่ นี่แน่ วี ไปกันเลย ไป ว้า ไม่ผมตก คือเบื่อ RIP ครับ เดี๋ยวนะมันสร้างมดในขนมผมด้วยวะ ออกไป ผมไว้ใจมันไม่ได้ ผมไว้ใจเกมมันไม่ได้ครับ พัดลม นี่ไง เจอ step บินเข้าไป step บินโกโจอ่ะ ไม่ใช่ดิ step เด็กแว้นของยูจิ ยูจิเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อน ไม่สิ เราปูขึ้นมาเอง นี่เราทำไปทำไม ว้าวหวานแม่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 น ไปกันเลยดีกว่า เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วเพื่อน นี่ไง สเต็ปของจริงครับ ของจริง ของจริง หยอกเล่นหยอกเล่น ไม่ใช่ว้าไม่ใช่มังกรทองซะหน่อย ไม่ใช่มังกรทองใน TikTok นะ ผมไม่ใช่นะ บินไป บินไป อย่างตึง ถ้าผมพูดของจริงก็คือ อย่าไปเชื่อมันนะครับ อย่าไปเชื่อไอ้ปากผมนะครับ มันแย่มาก ใช่ มันแย่ บูบินได้ โอ้โอ้แหมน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 เกือบ เกือบ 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 นี่ไง บินไปตึงๆ ไปต่อ นี่ ตรงนี้อะไรวะ ขอเล่นหน่อยแล้วกัน โอเค ไปดีกว่า วิจักรยานลอยฟ้า เพลงแม่งก็ดังเกิน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ 10 นาทีละ บาย บ๊ายบาย นี่ เดี๋ยวครับ จักรยานตกโชว์ให้ดูเลย